สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด AP Honda อุบัติเหตุเป็นศูนย์เริ่มต้นที่ตัวคุณ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายการคลินิกลดอุบัติเหตุกับ KG Katrina Gloss ค่ะสำหรับรายการของเราในวันนี้นะคะ แขกรับเชิญพิเศษของเรานั้นเนี่ยเขาให้เคที่ขึ้นมายืนชมบรรยากาศข้างบนบ้านสวยๆของเขาเป็นแกลเลอรี่ส่วนตัวของเขาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเข้าชมได้ยากมากๆเลยนะคะ แต่คลินิกลดอุบัติเหตุของเรานั้นได้มาเป็นกรณีพิเศษ ท่านเป็นอาจารย์ที่เรียกว่าเป็นศิลปินระดับแนวหน้าสาขาประติมากรรมของประเทศไทยเราเลย นั่นก็คืออาจารย์วัชระประยูรคำนั่นเอง ผลงานของท่านเนี่ยนะคะ ถ้าใครเคยรู้จักเนี่ยจะรู้เลยว่าเป็นแบบ super realistic คือเหมือนมากๆ เหมือนจนแทบจะแยกกันไม่ออกเลยว่าชิ้นไหนเป็นของจริง ชิ้นไหนเป็นของปลอม แล้ววันนี้นะคะ อย่างที่บอกก็คือปกติแล้วเนี่ยไม่ใช่จะได้เข้าชมกันง่ายๆ วันนี้เราได้เป็นกรณีพิเศษเดี๋ยวเราจะได้ชมกันว่ายอดเยี่ยมขนาดไหนค่ะ รายการคลินิกลดอุบัติเหตุของเรานั้นไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ แขกรับเชิญของเราแต่ละท่านก็มาจากหลายสาขาอาชีพ และก็มีมุมมองแง่มุมต่างๆกันไป ประสบการณ์ของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน แต่ทุกประสบการณ์เป็นบทเรียนชีวิตที่มีค่ามากๆ เราหวังเพียงว่าคุณผู้ชมรายการของเรานั้น จะได้รับความรู้จากประสบการณ์เหล่านี้ และนำไปใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตของคุณได้ค่ะ ลองสังเกตกันดีๆนะคะ เพราะว่าในเทปนี้เนี่ยเดี๋ยวเคที่จะลองพยายามนำภาพที่เป็นรูปปั้นหรือว่างานศิลปะของอาจารย์เนี่ยแทรกเข้ามาด้วย แล้วคุณผู้ชมลองสังเกตดูสิคะว่างานไหนเป็นของจริง งานไหนเป็น รูปปั้นจะดูออกกันหรือเปล่า แล้วก็แน่นอนนะคะ แขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้เนี่ยท่านมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคติสอนใจที่ดีมากๆเลย ดังนั้น รายการของเราในวันนี้พลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ อุบัติเหตุบนท้องถนนนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับคนเท่านั้นนะคะ เกิดกับสุนัขและก็เกิดกับสัตว์อื่นๆได้เช่นกันค่ะ ยิ่งถนนของเรานั้นมีมากขึ้นเท่าไหร่ คนมีรถเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุกับน้องหมาบนท้องถนนก็มีมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเราไม่ควรจะประมาทเลยนะคะ แต่ประเด็นที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เนี่ยนะคะ เป็นประเด็นที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะพูดถึงสิ่งที่เรามองไม่เห็นแล้วเนี่ยนะคะ ยังพูดถึงประเด็นของเรื่องของความเชื่อข้างในของบุคคลอีกด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยอาจารย์มีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมฟังกันให้ดีกันละกันนะคะ และก็เช่นเคยนะคะ เราจะได้พบกับคุณโรเบร์โตกับช่วงของคลิปอุบัติเหตุจากทั่วโลก รวมถึงจุดเสี่ยงต่างๆนะคะ กับ Traffic Reality ในช่วงของคุณโอ Big Brother ค่ะ
มาช่วยกันลดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ มาช่วยกันลดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุ To be over. Show, show, show.